เดี๋ยวออกมาดูข้าวนาปังก่อนนะทุกคน ตอนนี้หว่านไปได้ 1 เดือนแล้วครับ มาดูผลงานก่อนครับ ปีนี้ว่าข้าวขึ้นสวยงามดีไหมครับ ทุกคน โอ้โห วันนี้ ผลงานดีครับ ข้าวออกทุกเม็ดเลยครับ กำลังเปล่งน้ำเข้านาครับ สวยงามครับ ใบไผ่ก็หล่นใส่ เดี๋ยวจะพาไปดูหนองครับ หนองอยู่ตรงด้านหน้าเราครับ ตรงนี้นะครับ จะเอาปลาค่อมาปันเพื่อนๆ กินครับวันนี้ กำลังสุมหัวกันครับ วางแผนว่าจะเอายังไงดีครับ ใจท้อหรือยัง
ก้อยบึ้งแล้ว บ่ผัดผักบุ้งไฟแดงกะก้อยหอย
<laughs> น่าจะเปลี่ยนแผนครับวันนี้ ไม่ได้กินต้มปลาก็น่าจะเป็นก้อยหอยครับ แล้วก็ผักบุ้งไฟแดงครับ มาสู้ ยังสู้อยู่ครับทุกคน ยังสู้ครับ ยังมีความหวัง